อาหารการกินเตรียมพร้อมนะจ้า พี่เบิร์ดมาดูแล้วเก้าอี้ที่นั่งลูกแขกมากันเป็นร้อยเป็นพันลูกมาเตรียมน้ำเตรียมท่าแล้ว เอาเชิญเข้าบ้านจ้าท่านสส ประตูเงินประตูทองประตูนาคใหญ่หนักๆจะได้เปิดประตูกว้างๆเดี๋ยวสอหอสารวัตร ครับหันหน้าเข้าหาศาลหันหน้าเข้าหาศาล หันหน้าเข้าหาศาลเออ มองไปเราให้ศาลกูดู อ่าเชิญจ้าเชิญจ้า นางรำนำไป ขอเชิญคุณสวยครับพิธีกรขอเชิญเจ๊หมวยเข้าบ้านนะจ๊ะท่านสสทรงศักดิ์ขอเชิญเข้าบ้านนะ ต้องโทษทีนะแม่แม่นั่งจ้ะ อาจารย์ธัญศักดิ์ คงฉัตรคุณอาจารย์เชิญจ้า เชิญเข้าบ้านเลยจ้า อ้าวมาถึงเรือนชานแล้วไม่ต้องถอดรองเท้าเข้าหรือขึ้นเรือนมาเลยนะ ขึ้นเรือนมาเลย ครับท่านที่เชิญขันหมากแล้วสำหรับ วี พี เจ๊หมวยเชิญด้านในสำหรับท่านเชิญขันหมาก ขันหมากรองนั้นของประดับเดี๋ยวไว้ด้านนอกบ้านนะเอาเอาขันหมากเงินทองขันหมากไทยขึ้นเรือน ไอ้หนูคนที่ถือไม้มาดูสายไม้กับครูหน่อยลูก ขอเชิญท่านวิทยา คณะครับด้านหน้า ท่านสสเชิญครับท่านผอเชิญ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยวางนะยืนยืนให้ก่อนนะเราต้องเข้าซ้ายขวาก่อนเจ๊หมวยเอาดู พี่สวยครับขอเชิญคนสวย อาเชิญจ้าเชิญขันหมากเอกครับขึ้นเรือนมานะส่วนของประกอบเดี๋ยววางไว้ที่เต็นท์นะ แล้วคนที่เชิญอุปกรณ์เนาะอุปกรณ์ไปพักรับรองก่อนนะจ๊ะอาหารการกินเตรียมไว้รอรับสำหรับ วี พี ที่เชิญนะเดี๋ยวเชิญนั่งเจ๊หมวยกำลังจัดวางนะ อาจารย์ใช้ไม้ได้เลยครับอาจารย์ ของประกอบวางด้านนอกเลยนะเอาเฉพาะขันหมากเอกพอขันหมากจีน โอ้ยท้ายขันหมากยังอยู่สายอินเดียแล้วบอกพูดหัวขันหมากถึงพระเจ้าอู่ทองจะเป็นลมมานะหมอหมอทำงานนะลูกนะหมอ ผมไม่ห่วงใครห่วงท่านวิทยาอย่างเดียว เอาของประกอบด้านนอกนะแต่อาจารย์ธัญศักดิ์กับเจ๊หมวยกำลังจัดการเดี๋ยวต้องคุณสวยพระเจ้าพิธี เจ๊หมวยจ๋าถือไม้ได้ด้วยจ้ะ ขอเชิญขึ้นเรือนนะของประดับวางข้างนอกเนาะ นางลำลำหายใจด้วยนะนางลำหายใจด้วยยิ้มด้วย อ้าวกล้วยอ้อยแล้วใครจะไปเชิญเขาล่ะคุณโลกทองซ้าย กล้วยอ้อยเขาไม่ยอมเข้ารั้วนะไปเชิญเขาหน่อย คุณเลี้ยงทองบาทนายกสมาคมไปเชิญกล้วยเชิญอ้อยเข้าบ้านกันแล้ว เอาเงินไปไถ่เขาลูก คุณเลี้ยงทองบาทอยู่ไหนเอาแบงค์ม่วงไปซื้อเขาค่ารถค่าแรงค่าปลูก ต้นกล้วยนครสวรรค์เนี่ยนะ เขาต้องปล่อยน้ำท่วมก่อนน้ำต้องผ่านบ้านท่านวิทยานะงั้นกล้วยไม่งาม นางรำพักก่อนนะของประดับวางข้างนอกนะเดี๋ยวนักข่าวไปถ่ายรูปลูกพอไม่พอโต๊ะเสริมขอเชิญ วี วี ไอ พี ทั้งสองฝั่ง ครับยินดีต้อนรับคุณโซไลด้าอย่าเพิ่งแย่น้องช้างนะครับน้องช้างจะดื้อหน่อยน้อง ทีมงานดูช้างด้วย อ๋อใช้ใช้สแกน คิว อาร์ Code แม่น้องรักจ๋ามางานนี้ต้องมีเงินติดตัวมานะครับไปเชิญไม่ได้เชิญมาฟรีนะท่านวิทยาท่านโอนมาแล้วท่านบอกเดี๋ยวไปเขียนเช็ครายชื่อเอาลูก แต่เตอร์สมจิตจบไปแล้วไม่เอาจะตื่นมากก็ถม ดรสมจิตบอกพอไปเล่นตะกล้วยตะไคร้ นี่ท่านผู้มีเกียรติเศรษฐีนครสวรรค์นครสองเชิญนะครับ แม่น้องรักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอก่อนนะแม่เดี๋ยวเอาไว้ก้นถุงเอาไว้ใส่ขันหมากแม่น้องรักเอาไปก่อน อาดนตรีรอง เจ๊หมวยกับอาจารย์ถือไม้หน่อยเจ๊หมวยแจกซองนะครับเป็นรางวัลที่หนึ่งต้นกล้วยต้นอ้อยอาจารย์เตรียมเงินไว้ให้แล้วนะลูกนั้นรออาจารย์แป๊บหนึ่ง ขอเชิญ วี วี ไอ พี ท่านผู้มีเกียรตินั่งประจำที่ คุณลายทองเหลืองจะมาแอบยิ้มกับแอบไปกินยาเรียบร้อย คุณร่มทองทรายเจ้า แม่เจ้า
เยอะของนครสวรรค์ก็เลยเอาสตังค์มาแทนเชื่อว่าช้างของท่านลายทองเหรียญทั้งหมดจะมีกล้วยอ้อยทานตลอดไปครับ โดยใช้สตังค์ให้ครับ นครสวรรค์เมื่อกี้ฝ่ายเท่าแก่ได้ได้บอกพวกเราแล้วนะครับแล้วก็สักขีพยานที่ได้ เซ็นสัญญาไว้นะครับก็คือท่านวิทยาภูทองครับท่านอยู่สองเมืองเลยนะครับเมืองหนึ่งคือนครสวรรค์เมืองที่ท่านมาให้ความกรุณาคือกรุงศรีอยุธยา ครับผมฉะนั้นริ้วขบวนขันหมากท่านผู้มีเกียรติครับเราเห็นความยิ่งใหญ่อลังการต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องนะครับการบดีชาวนครสวรรค์ที่มีความตั้งใจมั่นที่จะมาเป็นดองกับพวกเราชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับด้วยสร้างความ ตำนานหนึ่งในโลกนะครับสำหรับการแต่งงานช้างแล้วก็เป็นช้างคู่แฝดขวัญใจของพวกเราครับขอเรียนเชิญท่านหน่วยครับเรียนเชิญเลย
ค่ะสวัสดีนะคะวันนี้ขันหมากเมืองมังกรนะคะและท่านมหาเศรษฐีเมืองมังกรที่ยกขันหมากมหามงคลในวันนี้มาสู่ขอลูกชายนะคะเมืองทองคำเมืองอยุธยาหรือเมืองอโยธยาอ่าศรีราชของประเทศไทยของเรานะคะปรบมือต้อนรับขันหมากเมืองมังกรหน่อยนะคะ
จ้ะ ครับและก็ต้อนรับเดี๋ยวนะฮะพระนครศรีอยุธยาก็มาไม่น้อยกว่านครสวรรค์นะครับขอเสียงตบมือต้อนรับพวกเราชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
เขาบอกว่าจากพ้นทะเลมาสู่แดนไกลจากนี้ต่อไปหวังว่าคงจะเจอแต่สิ่งที่ดีๆกว่าทั้งทีวีพร้อม มีวันให้ตรงนี้เป็นบ้านเรา ไม่มีวันลืมสองตระกูลที่ยึดมั่นท่องไว้เพื่อคุณพระคุณแม่
ใช่ ใช่ ครับพระนครศรีอยุธยาขอใช้ตำนานเล่าขานของบรรพชนนะครับราชธานีเก่าอู่ข้าวอู่น้ำเลิศล้ำการกวีคนดีศรีอยุธยาขอต้อนรับพี่น้องนครสวรรค์อีกครั้งครับ
วันนี้นะคะเรื่องยาวงามดีนะคะตึงนั้นหรือคนจีนเขาเรียกว่าชินจิ จับป่วยกะซูเดือนเจ็ดปีมังกรเดือนสิบเป็นของประเพณีของจีนถือว่าเป็นฤกษ์มหามงคลในวันนี้ของไทยก็คือวันพฤหัสขึ้นเจ็ดค่ำเดือนสิบสองวันนี้จะมีพิธีสุนทรระหว่างพายสัพพรักษ์โสพลพร้อมพายสกลรักษ์โสภิตได้รับพระราชทานที่จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเพื่อเป็นสิริมงคลกับคนไทยเชื้อสายจีนและคนจีนที่อยู่ในเมืองไทยเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ
ครับ ครับฉะนั้นอย่างที่ทางชาวนครสวรรค์ได้เมตตานะครับอัญเชิญนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบได้โปรดมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้านะครับพระราชทานนามให้แก่ช้างคู่ขวัญนี้นะครับและพวกเราจึงได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและก็ประพันธ์สิ่งที่เป็นคุณค่าไว้นั่นก็คือสิ่งล้ำค่าประทานพรจากสวรรค์แฝดคู่ขวัญคู่แผ่นดินแดนสยามตำนานกรุงศรีอยุธยาก้องเกรียงไกรฝาแฝดช้างไทยคู่และเมียคู่แผ่นดินนะครับสมบัติทองสิ่งมงคลนะครับสิ่งมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยครับผม
แม่น้ำสี่สีสี่สายบ้านเมืองสุขสบายค้าขายรุ่งเรืองรุ่งเรืองติดพาณิชย์ความการสุขล้ำเลิศประเสริฐสุขแดนไหว้เจ้าจังหวัดนครสวรรค์นะคะ วันนี้นะคะทางอาทางช้างหรือจังหวัดอยุธยาหรือชาวจังหวัดนครสวรรค์หรือชาวไทยทั่วประเทศนะคะได้รับเกียรติอย่างสูงเก้ามหามงคลเก้ามหามงคลหมายถึงอะไรคู่ขวัญมหามงคลวันนี้ได้รับเกียรตินะคะและให้เกียรติกับชาวไทยทั่วประเทศมาเป็นตัวแทนยกขันหมากมหามงคลเพื่อเป็นสิริมงคลกับประเทศไทยและชาวจีนเชื้อสายไทยนะคะวันนี้นะคะเขาบอกว่าโบราณนั้นคนไทยหรือคนจีนถ้ามีลูกแฝดชายหญิงจะให้ ลูกสาวไปยกขันหมากสู่ขอลูกชายถูกต้องไหมคะค่ะนี่ก็คือ
ครับ ครับ